ข่าวในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้กันก่อนนะคะ กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าค่ะได้มีการชี้แจงกรณีสื่อสังคมออนไลน์นำเสนอประเด็นเจ้าหน้าที่ออกหมายเรียกนักกิจกรรมรวมกลุ่มแต่งกายชุดมาลายูค่ะ จากกรณีสื่อสังคมออนไลน์นำเสนอประเด็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหาเกี่ยวกับการรวมกลุ่มทำกิจกรรมทางวัฒนธรรมแต่งกายชุดมาลายูทุกปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมาติดต่อกัน สี่ ปีโดยนักกิจกรรมทั้ง เก้า คนมีกำหนดไปรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกของพนักงานสอบสวนในวันที่ เก้า มกราคมนี้โดยมองว่าการดำเนินคดีอาญาข้อหาความมั่นคงปิดกั้นการรวมกลุ่มต่อนักกิจกรรมในพื้นที่ความขัดแย้งและลักษณะกลั่นแกล้งให้ตกเป็นจำเลยนั้นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าขอชี้แจงว่าการออกหมายเรียกไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับการแต่งกายชุดมาลายูเพราะการแต่งกายถือเป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนการออกหมายเรียกกรณีการรวมกลุ่มของนักกิจจัดนักจัดกิจกรรมนะคะเมื่อวันที่
ครับ
สี่ถึงสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งกลุ่มเยาวชนนั้นได้รวมกลุ่มทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ภายใต้หัวข้อเยาวชนคือความหวังแห่งสันติภาพณหาดวาสุกรีเขตเทศบาลตะลุบันอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเนื่องจากว่ามีกิจกรรมแอบแฝงและมีธง บี อาร์ เอ็น ปรากฏอยู่ในกิจกรรมรวมทั้งมีการปลุกปั่นยุยงผ่านบทกวีที่มีการแสดงออกสื่อความหมายได้ว่าเป็นถ้อยคำปลุกระดมให้กลุ่มเยาวชนยอมสละชีวิตต่อสู้เพื่อชาติมาลายูเป้าหมายคือแยกออกเป็นประเทศเดียวหรือประชาชาติเดียว
นอกเหนือจากนั้นนะครับยังให้กลุ่มเยาวชนเนี่ยต่อสู้ชูธงปฏิวัติเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง อันเป็นการต่อสู้การเป็นการต่อสู้เพื่อแบ่งแยกดินแดนนะครับในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เป็นเอกราช ซึ่งขัดกับรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ ยืนยันว่าการออกหมายเรียกดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกับการแต่งกายชุดมาลายูขออย่ามีการบิดเบือนข้อมูลใดๆเพื่อหวังผลทางการเมืองและทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิดนะครับ อย่างไรก็ตามพลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ยืนยันว่ากอรมนภาคสี่ส่วนหน้าสนับสนุนและส่งเสริมความงดงามของวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาอาหารและการแต่งกายที่สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ซึ่งมีความสำคัญต่อการสืบสานวัฒนธรรมและเป็นอัตลักษณ์อันงดงามนะครับอันเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญอย่างเร่งด่วนมาโดยตลอดครับ